สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็จะทำข้าวเม่าอ่อน เพราะหน้านี้ก็หน้าข้าวเม่าที่เมืองไทยเนาะ จอยก็สั่งข้าวเม่ามาจ้ะทุกคน จอยก็นำมาล้างก่อนจ้ะ จอยกลัวมันมีฟงมีฝุ่นเพื่อนๆเนาะ สูตรใครก็สูตรมันจ้ะ ใครถนัดยังไงก็ทำไปเลย จอยก็ล้างเสร็จ แล้วจอยก็จะมานึ่งนะทุกคน แต่ว่าจอยนึ่งมะพร้าวทึนทึกก่อนจ้ะ จอยก็สั่งมะพร้าวทึนทึกมาจากนี่แหละจ้ะ จากแม่ค้าในอังกฤษนี่แหละ ข้าวเม่าจอยก็สั่งมาจากแม่ค้าในอังกฤษจ้ะ ก็แพงอยู่เพื่อนๆ แต่ทำไงได้ อยากกินเนาะ ของนำเข้ามันก็ต้องแพงธรรมดา จอยนึ่งเสร็จจอยก็จะเอาไอ้มะพร้าวออกก่อนจ้ะ แล้วก็จะไปนึ่งข้าวเม่าอ่อนเนาะ บางคนก็ไม่นึ่งนะทุกๆคน แค่ใส่น้ำอุ่นเขาก็นุ่ม แต่มันนุ่มนอกแข็งในอย่างเงี้ย จอยไม่ชอบจ้ะ จอยชอบแบบว่าให้มันสุกทั้งเม็ดอะนะ จอยไม่ชอบให้มันนุ่มแค่ข้างนอก ตอนนี้มันนุ่มอยู่ข้างนอกมองอย่างเงี้ย แต่ข้างในมันเหมือนข้าวดิบอะทุกคน กินแล้วกัดแข็งๆ จอยไม่ชอบกัดอะไรแข็งๆ เหมือนถ้าเรากินข้าวแล้วเราไปกัดถูกอะไรแข็งๆ มันจะทำให้เราแบบว่าไม่อยากกินจ้ะทุกคน แล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการจ้ะ น้ำตาล เกลือ ใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะๆจ้ะ แต่จอยชอบให้แบบหวานนิดๆ เค็มๆ กร่อยๆ อย่างเงี้ยจ้ะ มันๆ อย่างเงี้ยจ้ะทุกคนเนาะ แต่ละคนก็กินไม่เหมือนกัน เราก็ทำตามที่เรากินเลยจ้ะ รสชาติที่เราชอบอะ เนี่ยจ้ะ จอยก็คนให้เขาแบบมีความร้อนให้ทั่วถึงกันหน่อยจ้ะทุกคน ของจอยนี่จอยทำแบบไอ้นี่เลยนะเพื่อนๆนะ ให้มันสุก ไม่ให้มันมีเม็ดแข็งเลยนะ เพราะว่ามันกินไม่อร่อยถ้ามันมีเม็ดแข็งอยู่อะเพื่อนๆ จอยก็ทำนี่คือพูดง่ายๆเถอะ ข้าวนี่ติดกันเป็นก้อนอะ แล้วจอยก็ใส่น้ำไอ้มะพร้าวทุกคนนะ มันไม่มีมะพร้าวแบบเป็นลูกอะ จอยไม่ได้ไปซื้อไง จอยก็ใช้น้ำมะพร้าวที่เราดื่มเนี่ยจะใส่นิดนึงนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าใส่ไปแล้วว่ารสชาติมันจะอร่อย มันจะหอมอย่างเงี้ยจ้ะ จากนั้นจอยก็ใส่นี่ลงไปจ้ะ ใส่มะพร้าวทึนทึกที่ว่าจอยได้คลุกเอาไว้แล้วใส่ลงไป คนคนคนจ้ะ เห็นไหมล่ะ พอเริ่มเย็นมันก็เริ่มเกาะตัวกัน ไม่เป็นไรจ้ะ อร่อยคือเก่า แซ่บคือเก่า ทำอย่างที่เราอยากจะกินเลย บางคนเขาก็ชอบกินแบบเม็ดใครเม็ดมันนะเพื่อนๆนะ แต่จอยนี่ชอบแบบว่าขอให้มันสุกดีๆอะ ข้าวเพื่อนๆสุกดีๆ มีความนุ่ม มีความแบบกินแล้วแบบละมุนลิ้นเราอะนะ กินแบบว่าข้างนอกนุ่มข้างในแข็ง จอยไม่ชอบอย่างที่จอยบอก เนี่ยจ้ะ เสร็จออกมาก็หน้าตาก็ประมาณนี้ทุกคนเอ้ย เนี่ยจ้ะ สีสันก็สวยงาม เขาไม่ได้ใส่สีนะ งวดนี้ รอบที่แล้วจอยไปซื้ออีกเจ้าหนึ่ง โอ้ย เพื่อนๆ ข้าวพอเรามาล้างขี้ฝุ่นออกนะ สีเนี่ยไหลออกแบบเยอะมากเลยจ้ะทุกคน จนว่าเม็ดข้าวกลายเป็นเม็ดข้าวเหนียวสีขาวอะนะ อันนี้คือล้างแล้วไม่มีสีออกจ้ะ ไม่มีสีอะไรออกมาเลย แสดงว่าเป็นข้าวเม่าอ่อนจริงๆจ้ะทุกคน จอยมองหน้าต่างนี่คือหิมะร่วงจ้ะทุกคน วันนี้หิมะตกจ้ะที่อังกฤษ